เขาหลอกลวงว่า แมน
แวะไม่ได้หรอกผมไปกับเมีย
<laughs> ไม่หลอกหรอกพี่หนูลวงอย่างเดียว
ร้านกาแฟชื่อร้านอะไร เงียบ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว กลัวไปสิเนี่ย
เขียนแค่ว่ากาแฟปาท่องโกะร้านสีชมพูเลยอะ หลังคาสีเขียวสีเขียวอ่อน
ตอนนี้นั่งเล่นอยู่ร้านมันเนี่ย
อยู่บ้านนะคะ
อ้าว
ร้านไม่ได้เปิดทุกวันเปิดเฉพาะเช้าอังคารพฤหัสศุกร์ วันอื่นไปขายที่ตลาดนัด
แม่ค้าสวยไหม
ถ้าสวยก็มีผัวไปนานแล้วพี่
เอ้ยเดี๋ยวให้แมนไปสังเกตการณ์ว่าจริงหรือเปล่า
เอง
ไม่ใช่ไปถึงแล้ว ผัวสอง
ขอเบอร์หน่อยดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปถึงแล้วผัวสามลูกสี่นะ
ไอเอิญก็มาอยู่เพชรแล้วนะ พี่จำไอเอิญได้ปะ
เออนะ
ที่ตอนนั้นเพื่อนในไทม์อะที่ไทม์เอามาเออ
อ๋อเออ
มันก็มาอยู่เพชรบุรีอะ
อืม
อ้าวแก๊ปไม่ทำงานเหรอ
คงไม่ใช่แก๊ปหรอกมั้ง เออแก๊ปนี่หว่าวันนี้วันพุธวันหยุดมาเนาะ
แก๊ป แก๊ป เดี๋ยวเว้ย แก๊ปเว้ย